ครับในการปรับพอร์ตในช่วงนี้นะครับเรายังคงระมัดระวังนะครับความผันผวนในตลาดอยู่และเราคงแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยทยอยสะสมกลุ่มหุ้นนะครับที่ได้รับประโยชน์นะครับจากการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับก็คือช่วงนี้ก็คงหนีไม่พ้นตลาดหุ้นจีน
อืม
นะครับซึ่งเป็นตลาดที่หนึ่งถูกนะครับสองมันก็มี story ใหม่ในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่มีแนวโน้ม upside เนี่ยโมเมนตัมเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
pattern การฟื้นตัวอะไรต่างๆ เปิดเมืองเนี่ยก็ยังคงเรียกว่าเป็น step behind ตลาดฝั่งตะวันตกอย่างยุโรปกับอเมริกาอยู่นะครับส่วนธีมหุ้นที่แนะนำให้เก็บนะครับคงหนีไม่พ้นกองธีมหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศเป็นหลักเลยนะครับก็จะเป็นหุ้นเกี่ยวข้องกับ A share หุ้นจีนจดทะเบียนในตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นต่างๆแล้วจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับค้าปลีกนะครับการเงินนะครับรวมถึงสินสื่อต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มเหล่านี้ที่น่าจะได้รับประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับต่างๆเหล่านี้
อืม
ส่วนถ้าให้พูดถึงตัวกองเราก็จะช่วงนี้ก็ top pick ก็จะเป็นกองของกรุงศรีเอไชน่านะครับซึ่งลงทุนผ่าน Fund Manager ยู บี เอส Active เน้นเฟ้นหาหุ้นที่เนี่ยเติบโตดีต่างๆ เหล่านี้กันต่อไปนะครับส่วนนอกเหนือจากพอร์ตของหุ้นนะครับในภาวะตลาดการเงินผันผวนแบบนี้ ซึ่งผมก็มองผันผวนแบบนี้ตลอดปีนี้และปีหน้านะครับก็ควรที่จะมีสินทรัพย์อื่นๆนะครับที่สร้างผลตอบแทนเนี่ยไม่ล้อไปตับไปตามภาวะดอกเบี้ยขาขึ้น
อืม
ไม่ล้อไปตามตลาดความผันผวนตลาดหุ้นหรือการเมืองในช่วงนี้นะครับสินทรัพย์อย่างนั้นก็จะเช่นสินทรัพย์ทางเลือกต่างๆนะครับเราก็จะมี
ค่ะ
top pick ในช่วงนี้จะเป็นสินทรัพย์อย่างกอง One Life Settlement นะครับซึ่งจะเป็นกองลงทุนในประกันชีวิตในสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งกองนี้ก็สร้างผลตอบแทนเนี่ยฉีกออกมาจากภาพเศรษฐกิจ
ค่ะ
ภาพการเมืองระหว่างประเทศเลย ตลาดหุ้นจะขึ้นจะลงช่วงโควิดอะไรต่างๆ กองนี้เขาก็จะสร้างผลตอบแทนตาม character ของเขานะครับซึ่งผมเชื่อว่าการมีสินทรัพย์อย่างนี้เนี่ยมันจะช่วยกระจายสร้างผลตอบแทนโดยรวมของพอร์ตของนักลงทุนทุกท่านเนี่ยให้ smooth มากขึ้นนะครับตลาดหุ้นจะขึ้นจะลงจะมีข่าวไป landing ที่ไหนก็ตาม อันนี้สินทรัพย์นี้เขาก็มี character การสร้างผลตอบแทนฉันไม่สนใจต่างๆ เหล่านี้นะครับช่วงนี้ก็จะเน้น selective หน่อยกระจายการลงทุนและระมัดระวังมากขึ้นกับการลงทุนครับ
อืม